เป็นไรอ่ะ
อารมณ์ไม่ดี
ทำอะไรมาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยฮะ
ทะเลาะกับสามี
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เขาไม่รับโทรศัพท์หนูโทรไปไม่ติดเลยอ่ะโทรไปก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนูงงอ่ะ คนไม่เข้าใจกันคนจะเป็นคู่มันต้องคุยกัน ตอนนี้จะเป็นขี้แล้ว
เอา
ถ้าหนูเลือกได้นะหนูจะไม่เอาคนนี้เป็นแฟนหนูเลยจริงๆมันเลือกไม่ได้นะสิ
จะเอาใครอ่ะ
นึกว่าจะดีตอนแรกดีดี
เป็นไงตอนแรก
ตอนแรกก็จ้าจ๋าจ้าจ๋า
แล้วเดี๋ยวนี้
เออ เฮ้ย
ตกลงเลิกกันแล้วเหรอ
จะเลิกแล้วล่ะวันนี้แหละหนูจะเลิกหนูจะเป็นโสดหนูจะเป็นโสดหนูจะเป็นพี่เบิร์ด
อะไร อะไรพี่เบิร์ด
หนู อยู่คนเดียว น่ะเห็นไหม ปิดเครื่องแล้ว ปิดเครื่องหรือสัญญาณไม่ดีก็ไม่รู้
สัญญาณไม่ดีเปล่า
โอ๊ย โทรไปมีแต่กระเทยรับอ่ะ
อะไรเนี่ยกระเทยรับ
อ๋อ
เสียงยังไงอ่ะ
ตุ๊ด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 
นั่งตั้งนานเนี่ยไม่สั่งอะไรเหรอ
ไม่อยากกินหนูไม่มีอารมณ์กิน
ไม่กิน
ไม่กินไม่โกงไม่กินอะไรทั้งนั้นเลยไม้ก็ไม่กิน
ไม่กิน ไม่กินไม่กินก็ไปนั่งที่อื่นไป